มาระบายสีแล้วก็เล่าเรื่องผีแม่นาคกันค่ะทุกคน วันนี้แม่จ๋าก็จะใช้เป็นสีอะคริลิกอีกแล้วนะคะนะคะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลย
แม่นาคเคยเป็นหญิงสาวที่สวยงามและอ่อนโยน เธอแต่งงานกับสามีที่เธอรักและอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆใกล้แม่น้ำ วันหนึ่ง เธอได้ตั้งครรภ์และรอคอยการกลับมาของสามีที่ไปทำงานห่างไกล เมื่อถึงเวลาคลอด เธอเจ็บปวดมากและโชคร้ายที่เสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง หลังจากที่เธอเสียชีวิต ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น ทุกคืนจะมีเสียงร้องไห้เบาๆ และเสียงเรียกชื่อของสามีของเธอที่ดังแว่วมาจากบ้านของแม่นาค
พี่มากขา
หลายคนเห็นเงาหญิงสาวที่เดินเลียบแม่น้ำในเวลาค่ำคืน ทำให้ทุกคนหวาดกลัว และไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน สามีของแม่นาคกลับมาบ้านหลังจากที่เธอเสียชีวิต แต่เขาไม่รู้เลยว่าเธอได้จากไปแล้ว เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขา และเห็นแม่นาคนั่งรออยู่ที่หน้าบ้าน เขาไม่รู้ว่าภรรยาของเขากลายเป็นผีแล้ว เขาใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งเพื่อนบ้านมาบอกความจริง เมื่อสามีรู้ความจริง เขาหวาดกลัวและพยายามหนีออกจากหมู่บ้าน แต่แม่นาคนั้นไม่ยอมปล่อยเขาไป ด้วยความรักและความเศร้าของเธอทำให้วิญญาณของแม่นาคยังคงอยู่ และเธอก็พยายามที่จะรักษาครอบครัวของเธอเอาไว้ แม้ว่าจะต้องกลายเป็นผีก็ตาม แม่นาคกลายเป็นตำนานที่ผู้คนในหมู่บ้านเล่าขานกันต่อมา เด็กๆแถวนั้นถูกเตือนว่าอย่าเล่นใกล้ริมแม่น้ำตอนกลางคืน เพราะแม่นาคอาจจะออกมาหลอกหลอนได้ เรื่องราวของแม่นาคยังคงเป็นที่เล่าขานและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนในหมู่บ้านจนมาถึงทุกวันนี้
นี่เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ